สวัสดีค่ะพี่น้อง กินตำบักหุ่ง ใส่สะใบายนางขนมจีนน่องไก่เด้อค่ะ มาเด้อค่ะ มาเด้อ ผักเบิ่งผักค่ะ ผักกระเฉดผักชีลาว ผักกันจองลวก ถั่วพู ผักอีตู่ น้อง หลายมื้อแล้วบ่ได้กิน ตำบักหุ่งค่ะ มาของมักสาวปราณีค่ะ ข้าวปุ้นน่องไก่เด้อค่ะพี่น้อง บ่ได้ใส่ตีนใส่น่อง ตำบักหุ่งกินกับสะใบายนาง มาเด้อค่ะ มาเด้อ ผักกันจองลวก กระเฉด ยอดผัก ถั่วพูจ้ะ มันก็พี่น้องมันบ่ค่อยเห็น แซ่บจ้ะ ชีลาวข้าวปุ้น น่องไก่ใส่น้ำยาพี่น้อง น้ำยาข้าวปุ้น ซั่วใส่กันเลยบัดนี้ ผักกันจองเข้ากันคัก โอ้เผ็ด